สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปตะลุยห้างดังกับช่อง ชาลีวล็อกกันนะคะ ช่องนี้มีผู้ติดตามถึง เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย คนเลยทีเดียว คลิปนี้มีชื่อว่าห้างสรรพสินค้าอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครนั้น สุดยอดมาก ICONSIAM ซึ่งแค่ชื่อคลิปก็บอกแล้วว่าเราจะไปบุกห้างที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือ ICONSIAM นั่นเอง ใครที่ชอบเดินห้างช้อปปิ้งหาของอร่อยๆกินหรือชมวิวสวยๆ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องชาลีวล็อกไว้ด้วยนะคะ สรุปเนื้อหาหลัก ชาลี หนุ่มอังกฤษอารมณ์ดี เริ่มต้นคลิปที่หน้าห้าง ICONSIAM เขาบอกว่าที่นี่คือห้างสรรพสินค้าที่โดดเด่นที่สุด ในประเทศไทย และในคลิปนี้เขาจะพาเราไปสำรวจทุกซอกทุกมุมของห้าง ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารระดับมิชลิน วิวสวยๆจากร้าน Apple Store และที่สำคัญที่สุดคือน้ำตกขนาดใหญ่ ชาลีดูตื่นเต้นกับน้ำตกในร่มนี้มากเป็นพิเศษ และยังได้ยินมาว่าที่นี่มีตลาดน้ำในร่มอีกด้วย ซึ่งเขาไม่เคยไปตลาดน้ำที่ไหนมาก่อน เลยอยากจะลองไปดูสักครั้ง ชาลีเข้ามาในห้างผ่านทางโกไลน์ซึ่งเป็นรถไฟรับส่งขนาดเล็กที่ให้บริการเฉพาะ สาม สถานีเท่านั้น เขาบอกว่าทันทีที่เข้ามาก็สัมผัสได้ถึง ความหรูหราของห้างนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านดิออร์หรือบรรยากาศโดยรวมที่ดูหรูหรามากๆ ชาลีบอกว่าห้างนี้มีถึง แปด ชั้นและสว่างไสวมาก ไม่เหมือนห้างอื่นๆที่เขาเคยไปในกรุงเทพมหานครเลย สิ่งแรกที่ชาลีทำคือการตามหาฟู้ดคอร์ทเพราะเขาอยากลองกินหมูปิ้งมากๆ ชาลีบอกว่าเขาอยากกินหมูปิ้งมาตั้งแต่มาถึงประเทศไทยแล้ว แต่ยังหาไม่เจอสักที และเขารู้ว่าที่ ICONSIAM มีขายแน่นอน หลังจากดูแผนที่เขาก็รู้ว่าฟู้ดคอร์ทอยู่ที่ชั้น จี ชื่อว่า สุขสยาม ซึ่งเป็นโซนอาหารริมทางราคาไม่แพง และยังมีร้านอาหารระดับมิชลินอีกหลายร้านด้วย ระหว่างทางไปสุขสยาม ชาลีก็แวะซื้อน้ำแตงโมปั่นราคา หกสิบ บาท เขาบอกว่าราคานี้โอเคเลยและรสชาติก็ยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมเพิ่มเลย ชาลีบอกว่าเขาดื่มน้ำแตงโมปั่นเกือบทุกวัน เพราะมันอร่อยสดชื่นและดับกระหายได้ดี ในที่สุดชาลีก็เจอร้านหมูปิ้ง เขาใช้แอปแปลภาษาเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นหมูปิ้งจริงๆ และสั่งมาหนึ่งไม้ ราคา ยี่สิบ บาท ชาลีบอกว่าหมูปิ้งอร่อยกว่าที่คิดไว้มาก มีรสชาติหวานนิดๆเหมือนบาร์บีคิว และเนื้อนุ่มมาก หลังจากกินหมูปิ้งจนอิ่มชาลีก็ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสีชมพูระดับมิชลิน เขาไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวสีชมพูมาก่อน เลยอยากลองชิมดูเขาสั่งบะหมี่แห้งราคา เก้าสิบเก้า บาท ซึ่งมีลูกชิ้นกุ้ง เกี๊ยวกรอบ และเส้นสีชมพู ชาลีบอกว่ารสชาติเผ็ดเล็กน้อย และลูกชิ้นกุ้งก็อร่อยมาก ชาลียังคงเดินสำรวจสุขสยาม และพบกับร้านซาลาเปาระดับมิชลินอีกร้าน เขาสั่งซาลาเปาไส้หมูแดง ราคา หกสิบแปด บาท ซึ่งมีเกลส์หวานหวานเคลือบอยู่ด้านนอก ชาลีบอกว่าซาลาเปานี้ สมบูรณ์แบบทั้งรสชาติและเนื้อสัมผัส หลังจากนั้นชาลีก็พักเรื่องกินไว้ก่อน และออกไปสำรวจส่วนอื่นๆของห้าง เขาเดินผ่านร้านค้าแบรนด์หรูมากมาย เช่น กุชชี่ ดิออร์ ปราด้า เฟนดิ และหลุยส์วิตตอง แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เข้าไปในร้านเหล่านี้ เพราะไม่ชอบถูกมองเหมือนเป็นขยะ ชาลีขึ้นไปที่ร้าน Apple Store เพื่อชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา เขาบอกว่าวิวจากที่นี่น่าทึ่งมาก และอาจจะเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานคร เลยก็ได้ หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นไปที่ชั้นสาม และพบกับร้านเสื้อผ้าลดราคามากมาย รวมถึงร้าน เจ ดี Sport ซึ่งเขาไม่คิดว่าจะเจอในประเทศไทย ชาลีเดินไปเรื่อยๆ จนเจอน้ำตกที่เขาตั้งตารอคอย เขาบอกว่ามันสวยงามมาก แต่คิดว่าตอนกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้ เพราะจะมีการเปิดไฟประดับ หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นไปที่ระเบียงนาบาลี เพื่อชมวิวอีกครั้ง และบอกว่าวิวจากที่นี่ก็สวยไม่แพ้กัน สุดท้ายชาลีกลับลงไปที่สุขสยามอีกครั้ง เพื่อหาของหวานกินเขาได้ ลองขนมลูกชุบและเค้กส้ม แต่บอกว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เขาเลยไปซื้อเค้กเผือกแทน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในเค้กที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมา เหตุผลที่ชาลีทำวิดีโอนี้ ชาลีต้องการแบ่งปันประสบการณ์การสำรวจห้างสรรพสินค้าที่โดดเด่นที่สุด ในประเทศไทยให้กับผู้ชม เขาอยากให้ทุกคนได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของ ICONSIAM และได้รู้จักกับร้านอาหาร และของกินอร่อยๆ ที่มีให้เลือกมากมาย นอกจากนี้ชาลียังต้องการแสดงให้เห็นว่า แม้แต่ในห้างหรูๆ ก็ยังมีของกินราคาไม่แพงให้เลือกซื้อ ความคิดเห็นจากผู้ชม คอมเมนต์แรกนะคะ ICONSIAM เน้นความมีสไตล์มากกว่าเนื้อหา มีห้างที่ดีกว่านี้มากทั้งสำหรับการช้อปปิ้งและอาหาร เซ็นทรัลเวิลด์ดีกว่ามากในแง่ของจำนวนและความหลากหลายของร้านค้า และมีร้านอาหารและศูนย์อาหารที่หลากหลายกว่า ไอคอนดิสคัฟเวอรี่ พารากอน และเซ็นเตอร์อยู่ด้วยกัน และมีความหลากหลายของร้านค้าที่ดีกว่ามาก ตั้งแต่แฟชั่นระดับ high-end ไปจนถึงร้านบูติก streetwear และแม้แต่กันดั้มกันพลา นอกกรุงเทพมหานคร เมกาบางนาก็ดีกว่าด้วยความหลากหลายของร้านค้า และยังมีบาร์และร้านอาหารหลายแห่งที่คุณสามารถดื่มและปาร์ตี้ได้จนถึงตีสอง ชงเจริญและเทอร่าดีที่สุด สิ่งเดียวที่ดีเกี่ยวกับไอคอนสยาม คือดอกไม้ไฟในวันส่งท้ายปีเก่าริมแม่น้ำ ความคิดเห็นต่อมา วิธีการชำระเงินในศูนย์อาหารคืออะไร อีกหนึ่งความเห็น ภรรยาของฉันคิดว่าคุณกำลังพูดว่า บี เอ อาร์ ที เมื่อคุณพูดว่าบาท ผู้ชมท่านหนึ่งถามว่า เฮเพื่อนรักวิดีโอของคุณต้องออกไปที่นั่นเร็วๆนี้ คุณคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่สำหรับการเดินทางหนึ่งเดือนในประเทศไทย อาหารการเดินทางและที่พัก แบบประหยัดขอบคุณ คอมเมนต์หนึ่ง ดีดับเบิลบาร์ทำให้ฉันหัวเราะ ผู้ชมท่านหนึ่งแสดงความอดทนรอ อดทนรอออฟ มีคนสงสัย ทำไมคนอังกฤษถึงตัดผมแบบนี้ คอมเมนต์หนึ่ง ผู้ชมท่านหนึ่งอธิบาย เพื่อน มันไม่ใช่ตลาดน้ำที่แท้จริงในไอคอนสยาม มันเป็นเพียงธีมที่น่าตื่นเต้นเหมือนของตกแต่งที่เป็นตัวแทนของความรื่นรมย์แบบไทยในสายตาของชาวต่างชาติจึงทำให้ประเทศไทยโดดเด่นแต่มีมากมายทั่วประเทศไทยที่เป็นตลาดน้ำจริง ศูนย์อาหารที่ห้างสรรพสินค้ารวบรวมอาหารยอดนิยมในภูมิภาคสำหรับผู้ที่ไม่มีโอกาสไปเยือนส่วนนั้นของประเทศ เพื่อลองชิมอาหารท้องถิ่นแม้ว่าหวังว่าห้างสรรพสินค้าในสหราชอาณาจักรของเราจะยิ่งใหญ่เหมือนของไทย เท่ากับ แม้แต่สิ่งที่เราตื่นตาตื่นใจที่แฮร์รอดในลอนดอนก็ยังไม่สามารถเข้าใจถึงบรรยากาศที่ไม่ธรรมดาที่ห้าง รอพอสินค้าหลายแห่งในประเทศไทยกำลังนำเสนอ เศร้าไปหน่อยนะ ที่เราต้องเดินทางไปครึ่งโลกเพื่อทำวล็อกเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าของประเทศอื่น เพราะของเรามันห่วย บี ที ดับเบิลยู เท่ากับก๋วยเตี๋ยวสีชมพูเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง ผู้ชมอีกท่านแนะนำ เพื่อนคุณยังไม่ได้ลองชาไทยเลย ความเห็นหนึ่งให้ข้อมูล สีชมพูมักมาจากเชื้อราแดง ผู้ชมท่านหนึ่งกล่าวว่า ฉันตั้งตารอที่จะดูวิดีโอของคุณ คุณทำให้ฉันยิ้มและหัวเราะได้ บุคลิกที่ยอดเยี่ยมและเนื้อหาที่น่าสนใจที่ยอดเยี่ยม วิดีโอที่ดีที่สุดคือตอนที่คุณพยายามที่จะทำลายมันบนชายหาดด้วยปีน่าโคลาดาส แอล เอ็ม เอ โอ มีคนเห็นด้วย ฉันชอบสไตล์ของคุณ ห้องน้ำมีความสำคัญมาก ผู้ชมท่านหนึ่งแสดงความรู้สึก สุดยอด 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 อีกท่าน ครับคุณคะบบมันติดอยู่ในหัวของฉัน จากการดูวิดีโอของคุณ คอมเมนต์หนึ่งแนะนำ คุณต้องตื่นแต่เช้าเพื่อกินหมูปิ้งจากรถเข็นข้างถนนที่ดีที่สุด ผู้ชมท่านหนึ่งแนะนำ ธาตุเหล็ก สังกะสี เหลวจะช่วยกำจัดถุงดำใต้ตา กระเทียมดิบ จะทำความสะอาดร่างกายได้เร็วที่สุด น้ำพุร้อนไม่ใช่น้ำแร่ที่ดีที่สุดสำหรับการให้ความชุ่มชื้น คอมเมนต์หนึ่งสำหรับอัลกอริทึม ความเห็นหนึ่ง ไม่พลุกพล่านแต่เราไม่สามารถเคลื่อนที่ไปรอบๆได้ ฉันดีใจที่ได้ออกไป ผู้ชมท่านหนึ่งแนะนำ เพื่อกำจัดอาการสมองแข็งอย่างรวดเร็ววาง กดลิ้นของคุณขึ้นไปที่เพดาน ปากเป็นเวลา ห้าถึงสิบ วินาที คอมเมนต์หนึ่ง สูตรซาลาเปานั้นเข้าไป ผู้ชมอีกท่าน เดียทัมมี่ฟังดูเหมือนร้านอาหารที่น่าสนใจ มีคนแนะนำ ไปที่ร้านอาหารทะเลโคตรทะเลริมแม่น้ำ ชาวเดินจาก บี ที เอส สะพานตากสิน คอมเมนต์หนึ่ง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที คุณมีผู้ชมที่อยากรู้อยากเห็นอยู่ข้างหลัง ผู้ชมท่านหนึ่งแนะนำ ลองไปที่เซ็นทรัลเวสเกตมอลล์ในนนทบุรีสายสีม่วง สถานีที่สองสุดท้าย สถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่มีนักท่องเที่ยวไม่มากนัก อีกท่าน ประเทศนี้เป็นหนึ่งในสวรรค์แห่งอาหารอย่างแน่นอน คอมเมนต์หนึ่ง คุณสามารถซื้อพายเนื้อสองชิ้นจากเทสโก้ได้ในราคาสามปอนด์ มันเป็นเรื่องใหญ่อะไร ผู้ชมท่านหนึ่ง วันที่เราไปเยี่ยมชมมันยุ่งมาก อีกท่าน ชาลีเป็นหนุ่มยูทูบเบอร์ชาวอังกฤษที่หล่อที่สุดที่มีหัวใจเป็นไทย คอมเมนต์หนึ่ง พวกเขาจ่ายเงินให้คุณเท่าไหร่ ฉันพบว่ามันแพงมาก ผู้ชมท่านหนึ่ง ฉันชอบห้องอาหาร ICONSIAM ฉันยังไปที่ศูนย์อาหารสยามพารากอนด้วย ไม่หรูหราเท่า แต่ก็ไม่ไกลจากที่ที่ฉันมักจะพัก ฉันหวังว่าคุณจะยังอยู่ในประเทศไทยในช่วงสงกรานต์ ฉันไม่เคยไปที่นั่นในช่วงสงกรานต์ เพราะฉันพยายามที่จะออกไปก่อนที่มันจะร้อนเกินไป อีกท่าน เจ้าของ ICONSIAM สั่งให้อาหารริมทางที่ขายในชั้นใต้ดินของห้าง ต้องมีราคาเท่ากับผู้ขายริมถนนทั่วไป เขาไม่ต้องการให้ร้านอาหารในระดับล่างของห้างของเขามีราคาสูงเกินไป คอมเมนต์หนึ่ง หมูปิ้งที่คุณกินคือหมูสับไม่ใช่หมูแผ่นหมูสับ เป็นสิ่งที่คนไทยกินเป็นอาหารเช้ากับข้าวเหนียว ความเห็นหนึ่ง การออกเสียงคำว่าสยามของคนไทยคือ สยาม ผู้ชมท่านหนึ่ง ฉันคิดว่าคุณบอกว่าคุณจะหยุดพูดว่า มิชลิน หูของฉันเพื่อน อีกท่าน ขณะอยู่ที่ ICONSIAM คุณสามารถใช้เรือไปที่เอเชียทีคได้นะเพื่อน นอกจากนี้ ฉันขอแนะนำให้คุณใช้บริการเรือท่องเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ จากที่นั่นเพื่อสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันขอแนะนำให้คุณไปที่ตลาดธนบุรีด้วย หากคุณมีเวลาสำรวจนอกใจกลางเมือง รวมถึงตลาดน้ำบางแห่ง เช่น อัมพวา หรือตลิ่งชัน คอมเมนต์หนึ่ง คุณต้องลองหมูปิ้งแบบที่คนไทยกินจริงๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียว ผู้ชมท่านหนึ่ง ลองไปตลาดน้ำตลิ่งชัน คุณสามารถไปที่นั่นได้โดยรถไฟฟ้าสายสีแดง คอมเมนต์หนึ่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีคุณทำ ปิดท้ายด้วย คุณต้องไปที่เอเชียทีคและนั่งเรือและทานอาหาร บทสรุปและคำเชิญชวน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการตะลุยห้าง ICONSIAM ของชาลี บอกเลยว่าห้างนี้ยิ่งใหญ่อลังการ และมีของกินให้เลือกเยอะมากจริงๆค่ะ ใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์ช้อปปิ้งและกินแบบหรูๆในราคาสบายกระเป๋า ต้องไปที่ ICONSIAM ให้ได้นะคะ แล้วคุณล่ะคะ เคยไป ICONSIAM หรือยัง มีร้านอาหารหรือร้านค้าไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม มาแชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องชาลีวล็อก เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาลีทำคลิปสนุกๆ แบบนี้ออกมาให้เราชมกันอีกเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย